กับอาการ Long Covid เนี่ย
Long Covid อะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆอันเนี้ยเมื่อเช้าเล็กก็พูด คือเล็กรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คือเราต้องให้ความสำคัญกับมันมากๆอะตอนเนี้ยเพราะว่าเพราะว่า
อุ้ยโทษครับ
เพราะว่า อ่ะคือคือเรื่องเตียงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็สำคัญมากเรื่องเรื่องอาการของคนเป็นโควิดต่างๆก็สำคัญมากแต่ว่าตอนเนี้ยคือคนติดเยอะมากถูกไหมแล้วพอคนหายคนที่หายมาเนี่ย Long Covid มันมันมันเป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าเรายังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับมันเยอะอะเราโควิดโอมิครอนนะครับผม ซึ่งเล็กว่ามันเป็นอะไรที่ อยากให้คนที่หายแล้วก็อย่าเพิ่งชะล่าใจลองดูสังเกตอาการตัวเองไปเรื่อยๆด้วย
แล้วเอเล็กมีอะไรผิดปกติไหมคะ
คือเล็กเล็กไม่มีอะไรเล็กโชคดีเล็กรู้สึกว่าเล็กไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่าตั้งแต่ตอนที่หายเล็กมีแบบมีคันคออยู่บ้างคือต่อให้หายแล้วแต่หมอก็บอกว่า
อ่า
มันคืออาการอักเสบที่ยังเหลืออยู่ของร่างกายแต่ว่าตัวเชื้อหายไปแล้วนั่นแหละครับเล็กว่า อืมอยากอยากให้คนที่หายแล้วอ่ะก็อย่าเพิ่งชะล่าใจดูอาการตัวเองดีๆ
เราได้ทดลองวิ่งไปวิ่งได้วิ่งได้ตามระยะทางที่ตัวเองเคยวิ่ง
อ๋อตอนนี้ปกติมากไปเล่นบาสเตะบอลอะไรปกติฟิตเหมือนเดิม
ถือว่าโชคดี
ตอนเล็กตอนช่วงช่วงที่อยู่บ้านเล็กก็ออกกำลังกาย แต่แต่เป็นตอนหายแล้วนะตอนที่ เอ ที เค ไม่ขึ้นแล้วค่อยเริ่มออกกำลังกายเบาๆเพราะว่าหมอเขาแนะนำว่าคนที่ ยังเป็นอยู่อ่ะยังไม่อยากให้ออก
ตอนนั้นกังวลไหมเพราะเราอยู่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องพี่อะไรก็อยู่กัน
กังวลมากครับผมช่วง สองสาม วันแรกที่แบบเราเรารู้ว่าเราติดอ่ะ เครียดมากเพราะว่าเพราะว่ากลัวว่าพ่อแม่จะติดด้วยแล้วเขาอายุมากแล้วอ่ะ แต่พอ สองสาม วันผ่านไปแล้วแบบอ่ะไม่เจอก็สบายใจ ไม่มีใครติดก็เลย อ่าแล้วเราก็ค่อนข้างแบบคิดว่าตัวเองแข็งแรงด้วยไงก็เลยสบายใจมาก
มองท้องฟ้าทุกวันเลย
ๆมองท้องฟ้า จะให้อยู่แต่ในห้องได้ไงเราพี่หนุ่ม
มันมันเหงามันจะเหงายังไงอะไรคือแบบว่าเหมือนมองฟ้าแล้ววูบเลย
นี่พูดชื่อออกพูดชื่อออกไมค์เลย
เหมือนนั่งเช็คสีท้องฟ้า
เราชอบอยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
แล้วโชคดีที่ช่วงที่เราเป็นโควิดอ่ะ
ท้องฟ้าสวยฟ้าสวยฟ้าสวยไม่เจอ
ฟ้าสวยทุกวัน มันเป็นแบบช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูพอดี ฟ้าสวยทุกวันแล้วก็ตอนเย็นๆแล้วก็
ขึ้นไปดู
ออกจากออกจากที่ออกจากซีรีส์ออกไปดู
เก็บ feel หน่อย
อ๋อ
ไปดูท้องฟ้าบ้าง
ออกมาดูชีวิตจริง
พอมองฟ้าอยากอยากชวนใครมามองบ้างชวนมาดูด้วย
ก็มีวิดีโอคอลดูให้โชว์ฟ้ากันบ้าง
อ๋อ
ฟ้าเขากับฟ้าเรามันเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่คนละมุมก็ไม่เหมือนกันหรอก
ช่วงกักตัวเขาวิดีโอคอลคุยกันบ่อยไหมอะไรกับโบ
ก็ถึงไม่กักก็คุยกันบ่อยอยู่แล้ว
อืม
มันมันพอมันกักตัวนานๆมันไม่ได้เจอแบบไม่ได้เจอแบบ ตัวต่อตัวเงี้ยมันทำให้
กายกายไม่ได้เจอกายเนื้อเนาะ
เออ
เออ รู้สึกไหมว่าแบบโอ้โหความคิดถึงมันมีค่าคุณค่ามากเลยนะ หวานไหม
คือ
คำถามหวานมาก
คำถามคือหวานมาก
คำถามหวาน
คือจริงๆมันก็มันก็ คือมันก็ทำให้เราเห็นหลายๆอย่างครับผมว่าว่าว่าชีวิตมันไม่แน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็แบบควรจะสิ่งที่มันสำคัญคือสุขภาพของเราถามว่าส่วนอันนั้นน่ะมันก็อยู่แล้ว
มันคิดถึงอยู่แล้ว
ใช่เพราะปกติเราเจอกันแทบทุกวันอะไรเงี้ยเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบไม่ได้เจอก็เป็นธรรมดาแหละกับพ่อแม่เราไม่ได้เจอนานๆเราก็คิดถึงเหมือนกัน
อืม
พอออกจากกักตัวได้นี่พุ่งไปหาเลยไหมคะ
เหมือนน้องเขามีงานหรือเปล่าแต่ก็ไปหาเลยครับ
เออ
เออ
ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวอะเนาะ
อยากออกจากบ้านด้วย
อ่ะล่าสุด
อ่ะถามถึงเรื่องชุดว่ายน้ำหน่อยสิคะห่วงได้ไหมคะคือยังไงคะ
เออ คอมเมนต์ไปเลยน้องส้มน้องส้มน้องส้ม
ชุดสีส้มนะคะน้องส้มมาแล้ว เออขอห่วงได้ไหม
อ๋อ <coughs> ครับ
เป็น topic เลยนะเป็น topic เลยนะ
เห็นเห็นเห็นแล้วมันรู้สึกยังไงเห็นแล้วมันรู้สึกยังไง
คือเราอะเห็นรูปก่อน
อ่าเขาส่งมาให้ตรวจ
เออ เขาส่งให้เซ็นเซอร์เหรอ
ใช่คือเขาไม่ได้ส่งมาให้ตรวจตรวจเขาส่งมาถามว่า
เราเป็นคนถ่าย ได้ไหม
แม่เป็นคนถ่ายแม่เขาเป็นคนถ่ายเล็กไม่ได้ไป
อ่า แม่ถ่ายดีเนาะ
ใช่แม่ถ่ายสวยก็เลยเขาส่งมาให้ดูแล้วก็เออเออน่ารักเขาส่งมาให้ช่วยเลือกไงช่วยเลือกสีช่วยเลือก
อ่า อ่า
ฟิลเตอร์อะไรเงี้ย
อ่าแต่เราคอมเมนต์กลับไปว่า
ว่าเขาห่วง
ก็สวยก็บอกว่าก็สวยทุกรูปเพราะว่าเพราะว่าเท่าที่ส่งมาให้มันก็เป็นรูปที่เล็กคิดว่ามันมันมันโอเค
เออ อ่า
แบบตามวัยน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้
อ่า
เออที่ที่เขาลงไปเนี่ยคือเป็นรูปที่เรา commit ไปแล้วป่ะ
คือเราไม่ได้เขาไม่ได้มาขออนุญาตอะไร
อ่
แค่ส่ง
อ่า
อ่าหนึ่งหนึ่ง
ให้ดู
ให้ดูมาดู
า
เฉย
หนึ่ง
เฉย
ถามความคิดเห็น
ไม่ได้ กับสองคือเราเราเองก็ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ว่าเขาจะลงอะไรไม่ได้
ๆให้ให้เราได้ดูก่อน
อ่าอ่าอ่า
หรือต้องลงอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
นี่
สรุปห่วงได้ไหมคะ
สรุปว่าห่วงได้ไหมคะ
อ่า
แล้วได้ไหมคะ
อันนี้คือตั้งใจแซวหรือว่าตั้งใจบอกเขาว่าอ๋อห่วงอะไรอย่างนี้
ห่วง
แซวก็แซวก็แซว
สรุปว่าสรุปว่าห่วงไหมคะ
ห่วงครับผมห่วง
อ๋อ
อ๋อห่วงอะไรอะคะ
ก็แหมเป็นเป็นนักแสดงเนาะเป็นผู้หญิงด้วยก็ก็เลยรู้สึกว่าคือจริงๆมันก็เท่าๆจริงๆหญิงชายก็เท่าเทียมกันแหละแต่ว่าพอเป็นผู้หญิงอะพอแบบมีแต่งตัวแต่งนู้นอย่างงี้มันก็อาจจะแบบถ้าเกิดว่าเยอะเกินไปมันก็อาจจะไม่ดีแต่ที่น้องทำอะก็คือ
เออ อ่า อ่า ดิได้อยู่
พอดีกำลังเล็กเล็กรู้สึกว่ากำลังพอดีน่ารัก
อ่า
แล้วเขาแล้วเขาห่วงเราไหมเล็กอย่างเจมส์ปัตนาเราก็ love scene โอ้โหดุเหลือเกิน
อันนี้ลองถามน้อง
อ่า
เออ
ต้องลองถาม
อ่าแล้วน้องมาคุยกับเราบ้างไหมเกี่ยวกับฉาก love scene ในเกมปัตนา
ก็มีคุยครับผมก็มีคุยเขาก็แบบดูแล้วก็หือโอ้โฮ
<laughs> เขาก็เป็นแฟนคลับตัวจริงของ
ใช่เขาน้องน้องก็ชอบดูละคร
ละครเหมือนกันเนาะ อืม
แต่ว่าก็เข้าใจแหละก็อาชีพเดียวกันเนาะ
อืม
ก็ก็ไม่ไม่ยากที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้
มันต้องดุเดือดขนาดนั้นไหม
หมายถึงอะไรครับ
ในละครแบบ
เลิฟซีน
love scene มันหนักมาก
เออ love scene มันดุเดือดไหม
หนักมากเหรอ
คุณผู้ชม
ที่สุดแล้วใช่ไหม
ในละครน่ะมันก็คือละครมีบทละครมีผู้กำกับ
อ๋อ เออ
อ่า
มีอะไรงี้มันไม่ได้ทำตามคือมันทำตาม
เออ
inner ของตัวละคร
แต่นี่
มันมันคือการแสดง
มันเป็นเรื่องเรื่องอะไรนะที่
หนักขนาดนี้ของเรา
ที่สุดในเรื่องนี้สำหรับเราอะในการแสดงใน love scene
ใช่ ครับผมเล็กเชื่อว่า เออนั่นแหละ
เออ
มันมันมัน
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเจอเจอพี่โน่กับนิชาพี่โน่บอกว่าไม่ดูเลย
เขาไม่กล้าดู
<laughs>
เออไม่กล้าดูเลย
ไม่นะแต่แต่เล็กเชื่อว่ามันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบทละครด้วยที่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักของของตัวละครทั้งคู่
อืม
มันก็เลยต้องมีฉากแบบนี้ใครมันเล็กเล็กเชื่อว่ามันจะมีคนไม่อินเชื่อว่าจะมีคนไม่อินแต่ว่า ถ้าเกิดคนที่ได้ดูเล็กเล็กว่าหลายๆคนคงจะเข้าใจว่ามันคือการแสดงออกถึงความรักอ่ะปกติแล้วคนเรา
อืม ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
ยาก
อ่ะอ่ะถามว่าเรื่องอ่ะเรื่องราวหลังจากนี้ใกล้จะจบแล้วอ่ะขอโปรโมทละครหน่อยนะคะหลังจากนี้ใกล้จะจบแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะอีกสองตอนสองสามตอน
อาก็ก็ช่วงท้ายมันก็เป็นช่วงที่เข้มข้นมากๆแหละเนาะช่วงคลายปมอะไรต่างๆซึ่ง
อืม
มีเซอร์ไพรส์เยอะมากยังไงก็ห้ามห้ามพลาดครับผมเหลืออีกสามตอน สองสาม ตอนเท่านั้นนะครับกับเกมปรารถนาครับ
ที่เขาบอกว่ากระแส feedback มันดีแบบดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกไงบ้าง
ใช่ feedback ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเล็กรู้สึกว่ามันช่วงแรกมันก็เป็นเรื่องธุรกิจแล้วก็ค่อยๆเข้ามาเรื่องความรักอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่อง
เออ
drama ในชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เรื่องราวมันจะค่อยค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงบทสรุปตอนสุดท้ายครับผมก็ตอนเนี้ยจะเข้าสู่ช่วงบทสรุปแล้ว
อืม
ก็เลยไม่อยากให้พลาดอีก สองสาม ตอนที่เหลือครับผม
เล็บสวยนะคะ
เออยังเออเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะเล็ก
เล็บอะ มันสะดุดตามาก
ทำไมอะ
เออ
เลย
แฟชั่นเล็บจริงอะ
เห็นรูปโบตลอดเวลาตรงนิ้วหัวแม่โป้งอะ
เออ ทำไมทำไมแบบว่าเกิดชอบหรือติดใจอะไรขึ้นมากับการทำเล็บ
มันยังไงคะ
คือเคยโดนถามไปแล้วเรื่องนี้เคยโดนสัมภาษณ์ไปแล้วก็คือไปรอน้องทำแล้วน้องชวนให้ทำก็เลยทำแล้ว
อืม
อื
เราก็
ม
เราก็
ตอนนั้นทำสีผมด้วยไง
เออ
ตอนนั้นสีผมมันอ่อนด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูแบบ มันดูมีอะไรดีดูเป็นดูดูดูน่ารักดีดูแบบดูแฟชั่นดีอะไรเงี้ยเราก็เลย ติดใจ เล็กชอบอยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ยแต่งตัวแต่งตัวอะไรเล็กชอบอยู่แล้ว
แต่โบบอกว่าหลังๆคือไปทำคนเดียวไง
ไปเองแล้ว
เกรงใจ
เล็กเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนเข้าใจเล็ก
อืม
เออ
ว่าเล็บมันไม่ไหวแล้ว
มันมัน
เออ
ใช่ไหม
เริ่มแบบหลุดเริ่ม
เล็กเชื่อว่า
เข้าใจเข้าใจ
เริ่มใจเข้าใจ
ผู้หญิงทุกคนตรงนี้ต้องเคยพูดว่า
มันไม่ไหว
มึง
ไม่
เล็บกูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เออ
เออเกลียดเกลียดจริตอ่ะ
เออ ก็เลย
เข้าใจไหม
แบบไหน
ต้อง
ใช่
รอน้อง
เออ
จริต
ยังไงจริต
ไม่ได้ต้องทำเอง
จริตนี่มี
ไล่เราน้องเขาน้องน้องทำงานไงเราก็
ไม่ว่าง
ตลอด
เราก็เอาเราก็อ่ะน้องจองให้หน่อย
เออ
โทรจองร้านให้หน่อยเราไม่รู้จักน้องรู้จักอ่ะน้องก็จองให้เพราะมันไม่ไหวแล้วมันขึ้นมากลางเล็บแล้วมันไม่ไหว
เออ อ่ามันต้อง
เออ
แล้ว
เปลี่ยนลายแล้วเนาะ
มันต้องทำได้แล้ว
เออ
แต่โบบอกว่าเราอ่ะแบบว่ามีอีแบบ reference เล็บเยอะมากรู้จักแบบเลือกลายอะไรทำการบ้านดู Pinterest แบบศึกษาเยอะมากยิ่งกว่าน้องอีก
ก็เขาเปิดให้ดูนั่นแหละ น้องเขาเปิดให้
<chuckles>
เออ
ดูนั่นแหละ
เออ
อย่างลายอันนี้
เออ
เออ
น้องเขาเลือกให้
อ่ะรูปโบนี่คือยังไงคะอธิบายหน่อย
อ๋อ
ไปดูเองครับ
อ่า
อธิบาย
อ่าโชว์โชว์หน่อยสิ
refresh ขึ้นมา ไม่ใช่
ไม่ใช่ฝั่งหนึ่ง
แบบทำไมเราเรา request ต้องมีรูปโบอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ request น้องเป็นคนเลือกให้
นอนแล้วเป็นคนเลือกให้
อ๋อ
จะได้มีโบติดตัวตลอดเวลา
ชอบชอบ
เนี่ยเดี๋ยวหลุดแล้วเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ไม่เอา
เรา จะเป็นสีไหมคะ
เดี๋ยวต้องถ่ายละครแล้วฮะ
จะจะมีแบบลายลายคู่ไหมทำลายคู่กัน
เออค่ะ
อันเนี้ยต้องดูต้องดูช่วงเวลาเพราะเดี๋ยวเล็กก็จะเปิดกล้องถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องเนี่ยก็ยอมยอมผมกลับมาเป็นสีเดิมแล้วเหมือนกันก็
เออ
น้อง
ต้องค่อยๆเตรียมตัว
น้องแซวอย่างหนึ่งว่าอ่ะปีนี้ทำผมแล้วใช่ป่ะทำเล็บแล้วดังบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจจะทำนม
<chuckles>
จริงเจ้าสัมภาษณ์นางมา
นอนนางมาก็
ปีหน้า
หนักก็เสิร์ฟ
เออแต่ว่ามันก็นั่นแหละครับมันก็มันช่วงที่เราว่างเราก็หาอะไรใหม่ๆเข้าเข้ามาในชีวิตมันก็สนุกดีครับ
ตกลงตอนนี้เรียกแฟนยังคะถามทุกรอบแหละ
อะไรนะ
เรียกแฟนหรือยังเพราะคราวที่เราเรียกบอกว่าให้รอวาเลนไทน์นี่ก็ผ่านวาเลนไทน์มาแล้วนะ
เรียกแฟนหรือยังสถานะ
ใครบอกให้รอวาเลนไทน์
เธอจะมีพุธ
เธอ
งานบวงสรวง
มีพุธเหรอ
ใช่
เธอมีหลักฐาน
เออ
เดี๋ยวฉันย้อนดูนะ
บอกว่าวาเลนไทน์เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ใช่นั่นแหละ
ไม่ได้บอกว่าวาเลนไทน์จะเป็นไง
อ่าแล้วเราไงนี่มาอัปเดตนะ
ตอนวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เออ
อย่าเออ
ยังใช่ไหม
เนี่ยเอาจริงๆตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งแรกๆนะ เคยบอกเลยเคยพูดด้วยว่าไม่อยากให้คนโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของน้องมาก
อืม ก็ถามทุกรอบ
แล้วก็พูดด้วยว่าแต่มันเป็นไปไม่ได้
เออ
นั่นแหละครับผม
อะไรอ่ะเลย
เออ อ่ะ
อ่ะอ่ะว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่างเงี้ย
มัน มันมัน
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคือ
เออ
เอาตอบเหมือนทุกครั้งก็คือตอนนี้แฮปปี้กับความสัมพันธ์
อืม
วันนี้จะเจอกันไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
วันนี้จะเจอกันไหม
วันนี้จะรอที่เซ็นทรัลเวิลด์ปะ
วันนี้น้องมี
เดี๋ยวน้องน้องเขา
วันนี้รอ
เออเขามี
จะมา
งาน
งานต่อมีงาน
เดินทางกันตัวนี้ นัดกันหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้นัดครับแต่รู้แล้วว่าว่าว่าน้องมาแต่ว่าน้องเลิกเลิก
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเดินรอ
เลิกช้าเหมือนกัน
รอ
เราจะ
เดี๋ยวเดินรอ
รอเจอรอเจอ
เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายก่อนถ้าเกิดว่าทันก็
อ่า เออเออ
อ่ะ
โอเค
โอเค ค่ะ